กองอำนวยการน้ำแห่งชาติประกาศแจ้งเตือนภัยเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่หลายจังหวัดช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่อำเภอเชียงดาว อำเภอแม่แจ่ม อำเภอแม่วาง อำเภอกัลยาณิวัฒนา อำเภอจอมทอง อำเภอเสมิง อำเภออมก๋อย และอำเภอฮอด จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมือง อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่เสลียง อำเภอขุนยวม อำเภอปางมะผ้า อำเภอปาย และอำเภอสบเมย จังหวัดลำพูน อำเภอทุ่งหัวช้าง อำเภอแม่ทา อำเภอบ้านโฮ่ง และอำเภอป่าซาง จังหวัดตาก อำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ อำเภอท่าสองยาง และอำเภออุ้งผาง จังหวัดแพร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดพิจิตร อำเภอบางมูลนาก จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอฟากท่า จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดอุทัยธานี อำเภอหนองขาย่าง จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอบ้านโพ จังหวัดสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร จังหวัดชลบุรี อำเภอพานทอง จังหวัดระยอง อำเภอเมือง อำเภอบ้านค่าย และอำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรี อำเภอเมือง อำเภอแหลมสิงห์ และอำเภอขลุง จังหวัดตราด อำเภอเกาะกูด อำเภอเกาะช้าง อำเภอเขาสมิง อำเภอเมือง อำเภอแหลมงอบ และอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดระนอง อำเภอกะเปอร์ อำเภอเมือง และอำเภอสุขสำราญ จังหวัดพังงา อำเภอกะปง อำเภอคุระบุรี อำเภอตะกั่วทุ่ง อำเภอตะกั่วป่า และอำเภอท้ายเหมือง จังหวัดภูเก็ต อำเภอกะทู้ อำเภอถลาง และอำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ อำเภอคลองท่อม อำเภอเกาะลันตา อำเภอเมือง อำเภอเหนือคลอง และอำเภออ่าวลึก จังหวัดตรัง อำเภอเมือง อำเภอกันตัง และอำเภอปะเหลียน จังหวัดสตูล อำเภอละงู จังหวัดยะลา อำเภอรามัน ในพื้นที่เหล่านี้ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษ อาจเกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่และประชาชนก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดครับ